อืม อร่อยมาก สวนเชอรี่ ลูกเต็มเลยอ่ะ ไปกับลุงมาเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกลูกเล็กพี่เสรีบอกต้องเดินไปไกลๆ
ที่ไปป้าป้ามาเมื่อกี้เนี่ย
ป้าป้าเป็นไง
ได้มาเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบห้าบาทป้าป้า
เยอะเลยเหรอ พี่ซื้อมาเยอะเลยเหรอ ลูกแน่นเลย ลูกแน่นเลย นี่นี่ก็ลูกใหญ่อยู่นะว่าไป บอกลูกเล็ก โอ้ไม่เล็กนะเนี่ยไม่เล็กนะพี่เสรี เชอรี่นะไม่ใช่แอปเปิ้ล ลืมมาใหม่มา ลืมตลอดอ่ะ หืม
เนี่ยเมื่อกี้พี่ก็เดินเก็บลูกใหญ่พี่นั่งพัก
หวานมาก
พักหนึ่งเลยตอนที่เบนโทรมาพี่นั่งแล้วพี่เหนื่อย <laughs> เพราะมันได้เยอะเพราะพี่เอามาจากสวนป้าป้าแล้วไง แต่พี่ว่า นะโอ้ถ่ายวิดีโอด้วย
อืมถ่ายวิดีโอไปทำ YouTube
เออจะมาถ่ายป้านู้นมาป้าวันนี้ ป้าเก็บ
อืม ป้ามีลูกเหลืองด้วยป้า รอสวนนู้นเนาะลูกเหลืองสวนนู้นอร่อยมาก ลูกมันใหญ่มาก ไม่ต้องไปไหนอะนั่งตรงนี้ก็ได้เป็นกิโลแล้วเนี่ย
แล้วตรงนั้นก็ได้แล้วไม่ต้องเดินแล้ว
เออ นี่นั่งใต้ต้นนี้ฉันก็ได้เป็นกิโลแล้วเนี่ย
ก็ดกอยู่นะ มันก็เยอะอยู่
อือหือ
อร่อยไหมชิมยัง
อร่อย โอ้ต้องชิมทุกต้นด้วยพอดีขี้แตกกว่าจะได้กิโลนึง
นะ โอ้ <laughs> ตั้งกล้องถ่ายอย่างนั้นเลย
อืม ทีน่ากินไหม มามีไม่ได้ให้ลูกมาเก็บหญ้ากินลูก มามีให้ลูกมาเก็บเชอรี่กินค่ะ ลูกไม่เก็บหญ้า โอ้ย เปรี้ยวอะไรล่ะ มานี่ เอาเก็บให้มามีหน่อยนี่บนหัวนี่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 ดูนี่
เนี่ยลูกใหญ่ใหญ่ ไม่ต้องไปไหนอยู่ใต้ต้น
มาเก็บมาให้มามิ
แล้วมันไม่ร้อน
โอ้โห ลูกขาเก็บลูกที่สุกดิคะ ลูกเอาซะเขียวกับเอ่อชมพูขนาดนั้น ไม่กินเม็ดนะ ไม่กินเม็ดนะหมามีบอกแล้วนะ
ไม่กัด
<laughs> ลูกเอาลูกสีชมพูลูกต้องเอาสีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยน้องรู้จักสีแดงไหมเนี่ยสีแดง ใช่ thank you
Welcome.
<laughs>
Welcome.
ยูโจชวี
Welcome.
ลาบเหรอลาบอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันไหนลาบล่ะได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ตรง
Welcome.
ลาบอยู่เด้โอ้ลาบอยู่เด้โอเคไปเลยไปที่ลาบเลยไปลาบอยู่เด้มันเดินไปหาป้าลาบเด้อลาบอยู่เด้วะ
เอาเอาดีๆลูกไปตกนะ
โอ้ยแค่เดินใต้นี้ก็เยอะแยะไปหมดแล้ว
เอาไม่ได้เอาเอาจะ
ประกาศประกาศประกาศเก็บแต่ลูกใหญ่ไม่เอาลูกเล็กบอกดิพูดดิพูดดิประกาศประกาศผู้เก็บทั้งหลายเอาแต่ลูกใหญ่ไม่เอาลูกเล็กพูดดิลูกมาเดินไปประกาศกับหมามีมามาเร็วไปประกาศสองคนมาอะไรล่ะ
ป้าป้าอยากได้
น้องมาเก็บเชอรี่แล้วลูกนี่มาเก็บเชอรี่ให้หมามีหน่อย
ป้าป้าอยากสุดแค่
ไดโนเสาร์ไปเก็บเชอรี่เร็ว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 ว้าวไดโนเสาร์กันนะ eat cherry โอ้ไดโนเสาร์กินเชอรี่เลยเหรอรองเท้าก็พร้อมนะเว้ยใส่รองเท้าทำนามาด้วยนะเว้ย
โอ้โหรับเต็มเลยหลานสาวกูจัดเต็มเลยรับเต็มเลยเว้ย
ทำไมพบมานั่งรถกันอีก
เอาเร็วๆนู่นไปเก็บเอามันหาป้ามันได้ยินเสียงป้า
อ๋อป้าอยู่นู่นเนี่ยป้าอยู่นู่นลูก
ไปไปไปหาป้าดิป้าอยู่ไหนเก็บเชอรี่ดิไปเก็บเร็วเก็บเลยค่ะนี่ไปทางนี้นี่ไปง่ายนี่ทางนี้ไปง่ายกว่าไหมนี่ทางนี้นี่ลูกง่ายกว่าไหม
เนี่ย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 ไป
ไปไปทางนี้เร็วๆเออใช่ไปทางนั้นเลยค่ะ
ไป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 
นี่ป้านี่เก็บเลยเลย
อ่าดึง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 
เก็บหรือยังเชอรี่ไม่เห็นเก็บเลยอ่ะ
ดึงดึง
ไม่ได้
ไปไม่ได้เหรอ
ไปได้สิไม่ได้ยังไงล่ะ
ได้เย้
เย
เก่งจังเล
้นี่ลูกใหญ่
ยเอานี่ไปให้ป้าอันนี้ไปให้ป้า
มาให้ป้ากินน้ำดีป้าเป็นลมอยู่แล้วโอ้
น้ำไปให้ป้า
thank you thank you love you หอมหอมพี่หอม
เออเออมันไส้
โอ้โอ้ยรักกันรักกันรักกันอ่ะหือ
โอ้รักกันรักกันเออรักกันเหลือเกิน
อือหือลูกหมานี่เกลียดขวดน้ำแบบนี้มากเลยฝามันจิ๊ดๆเลย
รักกันเหลือเกิน ใช่
แล้วก็ปิดไม่สนิทด้วยนะ
ลูกเชอรี่เขาไม่ต้องแกะกินได้เลยจะแกะอะไรล่ะเชอรี่อ่ะ
เดี๋ยวท้องเสียเบนไม่ได้ล้าง
กินได้เลยไม่ต้องแกะมันบอกให้แกะให้มัน
ไม่แกะลูกมันต้องมันต้องแกะ
ไม่ต้องแกะกินแบบกินแบบสตรอเบอรี่เลยใบ What do you think? อร่อยไหมแหมที่ไปสวนสตรอเบอรี่หยิบเขากินหมดสวนเลย
อันนี้ไม่ชอบเหรอ
ปีที่แล้วจำไม่ได้มั้งว่ามันกิน
เออ <laughs> เอ้ยมันต้องปีนะไอ้เบนซ์ แกจะว่ามันจำได้ไม่ได้มันต้องปี
เออมันไม่ชอบว่ะมันกินไปคำเดียวไม่เอา
เออปีที่แล้วมันก็ไม่ค่อยกินนะ ไม้จะทิ่มตา
มาช่วยลุงเก็บแล้วนี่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 มาช่วยลุงเก็บแล้วนี่โอ้โหกิ่งนี้นี่ อือหือ นี่น้องมาช่วยลุงเก็บเร็ว โอ้โหเก็บให้ลุงเหรอนั่นน่ะ เอาให้ลุงเอาให้ลุงเอาให้ลุง
โอ้มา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 ปู่พวกมันเริ่มเลย thank you thank you โอเคขอบใจลูก thank you
น้องไปไหนนี่มีอีกเอาทำหล่นเอาลุงทำหล่นลุงทำหล่นไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่มา
เดี๋ยวนะ
ทำใหม่มาอันใหม่ เอาไม่เป็นไรค่ะเอาอันใหม่เอาอันใหม่ลูกเอาอันใหม่หล่นแล้วสกปรกแล้วค่ะ เอาเร็ว อื้อหือดกมาก โอ้ลูกใหญ่ๆเลยอ่ะปีนี้
นู่น
โอ้มันหล่นใช่ไหมคะ
ป้าป้าลูกเล็กเมื่อกี้นี่ จะได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยแต่มันก็หวาน
ไม่ช่วยด้วย
มันมีช่วยด้วยเอาไดโนเสาร์เอาไดโนเสาร์ไปเก็บเอาไดโนเสาร์เก็บ
อยู่นะ ป้าหวานมันลูกเล็กมันหวานชอบอยู่นะ
โอ้ยเก่งยังเลยแบบมีชิมนะกี่ชิมดูดิอร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยว
เปรี้ยวเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
Good job อ๋อ good job yeah <laughs> ไม่มีใครชมชมเองก็ได้วะ <laughs> เก่งค่ะลูกเก่งที่สุดในปัตตภีเลยค่ะลูกหมามีเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วไอ้เบนมึง
<laughs>
ก็มึงยอมมันอย่างนี้นี่เอง
เก่ง <laughs> เก่งเลิศที่สุดในปัตตภีเลยค่ะไม่มีใครสู้ลูกสาวมามีได้เลย
มึงยอมมันอย่างนี้นี่เองมันถึงได้เลิศมาก
เออ คายเม็ดออกมาคายเม็ดออกมาคายเม็ดออกมาก่อนเอาเม็ดออกมาก่อน Good job เราไม่กินเม็ดนะเราไม่กินเม็ดลูก น้องควรจะล้างก่อนไหมลูก วิตามินมันดี ภูมิคุ้มกันมันสูงกินอีกไหม
เม็ดเม็ด
โอ้เม็ดเม็ดโอเค อืม อืม
เอาเมื่อกี้คุยกับป้ากุ้งชวนป้ากุ้งมาเก็บ กุ้งบอกว่าเบนไปอเมริกาเหรอ
เบ้นว่าจะไปวันอังคารพรุ่งนี้อ่ะ
เฮ้ยไปทำไร
ไอทีน่ามันไปโรงเรียนแล้วไงไอ้ไอ้ลุง
ไปทำไมนะ
ไปวันอังคารแต่เดี๋ยวฉันก็กลับมาเพราะพ่อมันจะไปโปรตุเกสเดือนนึงไง
โอ้แกก็ขับรถขยันเนาะ
พ่อมันจะขับเครื่องบินเออนั่งเออขับเครื่องบินแล้วนั่งเครื่องบินมาคืนนี้แล้วมารับฉันวันนี้ฉันก็บอกไม่ต้องหรอกกูไปเองวันอังคาร
มารับแล้ว
มารับก็คือนั่งเครื่องมาแล้วฉันก็ต้องไปรับสนามบินแล้วฉันก็ต้องอ่า
จะกิน
ไดโนเสาร์กินเหรอลูกเออเออ yummy yummy เลยเหรอ
มันคิดถึงลูกมันหรือเปล่าเนี่ย
เออก็คงงั้นแหละมันเออแต่มันคิดถึงอะไรฉันล่ะ
เออพ่อมันไปพอไปไปหาแล้วมันก็หลงอีกอ่ะ
มี
มันอ้อนเขาอ่ะเนี่ย
เออ ไม่พอมันไปหาแล้วพ่อมันก็นะ ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย มันหาลูก คิดถึงเมียหรือคิดถึงลูก
อืม
เมีย
แกะ
เจอหน้ากระดาษกู กูจะคิดถึงทำไม
<laughs> ไม่เจอก็ด่าได้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็ด่าได้
เจอหน้ากระดาษกูกูจะคิดถึงมันทำไม
ไม่เอา ไม่เอา
อืม
มีมี
เม็ดเหรอนุกต้องเอาเม็ดใหญ่ๆเดี๋ยวลูกลูกต้องเอามันใหญ่ๆหนุนลูกเล็กๆเปรี้ยว อิวเปรี้ยว
เล็กเล็กมันมี
ใช่มันเล็กเกินไปเนี่ยมาเอาใหม่ๆมามันใหญ่ๆมาเมี่ยวให้เนี่ย สรุปมายืนให้กำลังใจลุงกับป้าเก็บเอาไป
เล็ก
เออ
มีมี
เอาให้ลุงลุงไม่ต้องลุงอยู่บนต้นแล้วนุ่น ลุงอยู่บน
เฮ้ยลุงอย่าปีนนะเว้ย
อย่าปีนเลยกูเห็นลุงพี่ตะเลียงมาอยู่ข้างล่างสักต้นเลยเนาะ ข้างล่างเยอะแยะหาเรื่องจะขึ้นข้างบนเนี่ย
เออข้างล่างนี่เยอะแยะเลย
ปีนปีนบนกระดองเอาไว้
มี
อืม เม็ดเอาเม็ดเม็ดเอาเม็ดเอากินเลยเดี๋ยวมาไม่เอาออกให้ เอามาไม่เอาเม็ด
มีมี
อืมอืม อืม
เจียว
เดี๋ยวเวลคัม
สรุปแม่มาถ่ายแม่ไม่ได้มาเก็บ
ตั้งใจมาเก็บแหละแต่มีคนเก็บแล้วก็เลยไม่ต้องเก็บ
เออ นะมาเอาเนี่ยมาเอาที่ป้าลูกมา
ตรงนี้ดิ อือหือลูกใหญ่ๆอ่ะ
เอาที่ป้าไปใส่ถุงแล้วอะ
ป้าเอาให้มันมันชิมครึ่งหนึ่งครึ่งเม็ดแล้วก็เอาใส่ถุงครึ่งเม็ด
เอา
เน่าหมดพอดี
แล้วใครจะลากถุงมามา โหเต็มมือเอามานี่เดี๋ยวป้าใส่เอง
ว่ามันไม่ได้นะแบบนั้นน่ะมันกินแสดงว่ามันไม่กลัวว่าหวานทุกลูก
<laughs> ชิมให้ว่าหวานทุกลูกป้ามันป้ามั่นใจได้ว่าหวานทุกลูก
ฮะ
น้องระวังเม็ด